สวัสดีครับผมวันนี้มาเช่าพระนะฮะนี่มีน้องเอาพระมาให้ดูนี่น้องผมน้องชายผมพระมาให้ดู นี่เหรียญหลวงพ่อแดงมาดูกันว่าจะแท้ไหม แกะแล้วแกะอีก โอ้เปื้อนเชีย นะ นี่ทีเด็ดหลวงพ่อแดงวัดเขากระไดอิฐ เห็นไหม เห็นไหม รุ่นสี่มะย้อย หลวงพ่อแดง ขอบคุณครับ เดี๋ยวพี่โอนตังค์ให้นะ
จัดไปครับ